แอบพากย์มังงะ
สุดยอดปะป๋าเทพสงครามที่แข็งแกร่งที่สุด อ่านได้ของใครที่เพจ ขยันแปลตามอารมณ์นะครับ ตอนที่สี่ ในที่สุดท่านก็ตื่นแล้ว เสียวชิง เธอไม่ได้ปกป้องชายแดนอยู่งั้นเหรอ ชายแดนสำคัญก็จริงค่ะ แต่ท่านผู้นำสูงสุดสำคัญกว่า และหลังจากการต่อสู้คราวนั้นของท่าน ก็ไม่มีใครกล้าก่ออาชญากรรมที่ชายแดนอีกเลยค่ะ แล้วมีอะไรจะรายงานอีกไหม ค่ะ หลังจากที่ท่านพักฟื้นตัวเป็นเวลาสองปี ก็มีพวกแมลงอยู่นับไม่ถ้วนรอบตัว พยายามก่อกวนนายหญิงอยู่ตลอดเวลาค่ะ ดิฉันไม่กล้าตัดสินใจเอง ดิฉันจึงมาที่นี่เพื่อถามท่านว่า ฉันสามารถฆ่าไอ้พวกนั้นเลยได้ไหมคะ <laughs> ในช่วงเวลาที่ฉันพักฟื้น ดูเหมือนจะมีใครหลายๆคนอยากตายกันมาก อืม งั้นก็เริ่มจากตระกูลซุน ฉันต้องการข้อมูลทั้งหมดทั้งหมดของพวกมัน ค่ะ ดิฉันจะเริ่มตรวจสอบโดยทันที ฟิว ไปเร็วมาเร็ว <laughs> แม่คะแม่ ชินเอ๋อมีเรื่องเซอร์ไพรส์ใหญ่จะบอกแม่ค่ะ เอ๊ะ แม่คะ แม่เคยบอกหนูว่า ถ้าเจ้าชายจูบเจ้าหญิง เจ้าหญิงจะตื่นใช่ไหมคะ งั้นถ้าคุณแม่จูบคุณพ่อ คุณพ่อจะต้องตื่นแน่นอนค่ะ เอ๊ะ <laughs> เด็กบื้อ นั่นมันก็แค่ในเทพนิยาย คุณแม่แค่จะจูบคุณพ่อจะต้องฟื้นแน่นอน จ้า แม่ยอมแล้วก็ได้ ลินเฟิ่ง จุ๊บจุ๊บ นายจะตื่นจริงๆใช่ไหม ว้าย ถ้าพ่อตื่นขึ้นมาแล้ว แม่จะต้องมีความสุขอย่างแน่นอน <laughs> ชินเอ๋อ ดูสิ พ่อเขายังไม่ตื่นเลย เอ๊ะ ทำไมล่ะคุณพ่อ เขาคงจะไม่ตื่นจริงๆ ชินเอ๋อ เดี๋ยวแม่หาพ่อใหม่ให้หนู หนูโอเคไหม ฮะ ไม่ หนูไม่ต้องการ คุณแม่เป็นคนโกหก ไหนคุณแม่บอกว่าจะไม่หาพ่อคนใหม่ให้ชินเอ๋อไง คุณพ่อ คุณพ่อไม่ต้องการให้แม่หาพ่อใหม่ให้หนูใช่ไหม คุณพ่อได้โปรดตื่นขึ้นมาเถอะ เอ๊ะ ชินเอ๋อ ชินเอ๋อต้องการพ่อ แต่ แต่ลินเฟิ่งเขา คุณพ่อตื่นแล้ว คุณพ่อได้โปรดบอกคุณแม่ทีว่าคุณพ่อสบายดีแล้วน่ะ ขอโทษนะชินเอ๋อ พ่อต้องเปิดโฉมหน้าที่แท้จริงของซุนหยางก่อน พ่อถึงจะตื่นตอนนี้ไม่ได้ มันเป็นกฎของพ่อน่ะ นั่นก็คือ วางแผนก่อนแล้วค่อยลงมือ <laughs> ชินเอ๋อ เขาจะต้องตื่นขึ้นมาในอนาคตแน่นอน แต่ตอนนี้เธอต้องการคนดูแลนะ ไม่คุณพ่อ ไม่ หนูแค่อยากได้พ่อ ทำไมพ่อถึงไม่พูดอะไรล่ะ ก็ตอนนั้นคุณพ่อยังพูดกับหนูอยู่เลย คุณพ่อขี้โกหก ชินเอ๋อ หยุดรบกวนคุณพ่อได้แล้วนะ <laughs> คุณพ่ออยากเห็นคุณแม่หาพ่อใหม่ให้ชินเอ๋อจริงๆเหรอคะ <laughs> คนโกหก ทุกคนโกหกหนู จริง พี่ เมื่อกี้กำลังจะเริ่มแล้ว มื้อเย็นกำลังจะเริ่มแล้ว ทำไมพี่ยังอยู่ที่นี่อีกล่ะ ไปเร็วไปเร็ว พวกเราต้องไปเอาของขวัญอีก และเมื่อไหร่ที่พี่กับซุนหยางแต่งงานกัน หยูชินจะมีทุกอย่างที่เธอต้องการเลย ชินเอ๋อ แม่ขอโทษนะ ฟุบ เอาจริงๆนะเนี่ย ลูกน้องพระเอกเนี่ย ดูดีกว่านางเอกเยอะเลยเนี่ย อย่างเด็ดเลย ท่านผู้นำสูงสุด ดิฉันรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับซุนหยางมาเรียบร้อยแล้วค่ะ และวันนี้เป็นวันเกิดของนายหญิง ซุนหยางจัดงานเลี้ยงที่โรงแรมเจียโจว นายหญิงจะถึงที่นั่นอีก สี่สิบ นาทีค่ะ ลำบากเธอแล้ว วิธีการของตระกูลซุนงั้นเหรอ เซียวชิงไปเตรียมตัว ฉันจะไปฉลองวันเกิดเธอ ท่านทั้งสองมีนัดกับคุณชายซุนใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ท่านทั้งสองช่างโชคดีจริงๆ ท่านซุนเตรียมเซอร์ไพรส์ไว้ในด้านในแล้วค่ะ เชิญเข้าไปได้เลย ขอบคุณนะคะ เอ๊ะ นี่มัน ว้าว พี่ดูนั่นสิ สวยมากเลย ชินเย่ ขอให้มีความสุข ชินเย่ ชินเหยา ฮะ <laughs> ทำเป็นเก๊ก ฉันเพิ่งจองห้องส่วนตัวไปน่ะ ไม่แต่ไม่คิดเลยว่าพ่อจะจองให้ทั้งโรงแรมเลย ฮิฮิ ไงพี่เขย พี่ชินเย่เซอร์ไพรส์ แหวนเพชรเม็ดโตขนาดนี้เลยเหรอ ว้าว ชินเย่ หรือพ่อจะไม่มั่นใจว่าเจียงชินเย่จะไม่แต่งงานกับฉัน เลยต้องเพชรเม็ดใหญ่ขนาดนี้ แต่งงานกับฉันเถอะ เฮ้ย จองทั้งโรงแรมให้เพชรเม็ดโตขนาดนั้น ตระกูลซุนลงทุนไปมากจริงๆ ชินเย่ ฉันรักเธอสุดหัวใจ ฉันจะดูแลเธอและอยู่ข้างๆเธอ สัญญากับฉันสิ ฉัน ติง ท่านต้องการให้ฉันเตะมันออกไปเลยไหมคะ รอก่อน ชินเย่ เธอจะตกลงไหม ซุนหยาน มันกระทันหันเกินไป ฉันขอคิดดูอีกที นี่พี่ ยังต้องการอะไรอีก ซุนหยางเขาได้กว่าผู้ชายพิการที่บ้านอีกเหรอ ถ้าชินเฟิงยังไม่ตื่น ใครจะดูแลเธอได้อีก อ่า ถ้างั้น เขียนชินเย่ เธอยังอยากได้อะไรอีก ฉันจองโรงแรมเจียวโจวให้เธอ ทั้งสัญญาว่าจะดูแลภาระของเธอ แต่นี่ก็น่าจะเพียงพอแล้ว ยังมีอะไรให้เธอต้องคิดอีกฮะ เอ๊ะ นายหมายความว่ายังไง พี่ พี่รีบตกลงเถอะ ในเมืองนี้น่ะ มีไม่กี่คนหรอกนะ ที่สามารถจองโรงแรมเจียงโจวได้น่ะ นี่ฉันต้องมาแต่งงานกับเขา เพียงเพราะแค่ เขามีอำนาจงั้นเหรอ ชินเอ๋อไม่ใช่ภาระ ฉันไม่ตกลงกับนาย เอ๊ะ <laughs> ถ้าไม่มีตระกูลซุน ภายในสามวัน ตระกูลเจียงได้หายไปแน่ เจียงชินเย่ เธอมีทางเลือกด้วยเหรอ ป- ปล่อยฉัน นี่นายขู่ฉันงั้นเหรอ <laughs> นี่เธอกล้าต่อต้านฉันเหรอ เธอก็รู้ดีนี่เพื่อผลประโยชน์เธอจะต้องเชื่อฟังฉัน ด้วยวิธีนี้ตระกูลเจียงถึงจะดูแลลูกสาวของเธอได้ ไรยางอาย ตระกูลซุนจงเจริญขอแสดงความยินดีกับคุณชายซุนด้วยครับ วันนี้เป็นวันที่ฉันมีความสุขคืนนี้ฉันจะเลี้ยงทุกคนเอง เชิญสนุกสนานกันให้เต็มที่ไปเลย เสี่ยวชิง ค่ะท่าน ฟุบ เอ๊ะใครน่ะ เอามือสกปรกของแกออกไปเอ๊ะนายน้อยนายน้อย เอ๊ะ ถอยไปให้หมด คนสวยแสนเย็นชาคนนี้ การที่ฉันกอดคู่หมั้นของฉันมันทำให้เธอหึงงั้นเหรอ งั้นฉัน จะรับเธอไปดูแลด้วยก็ได้ วิววิว นายน้อยซุนนี่มีคุณสมบัติที่จะเอาผู้หญิงคนไหนก็ได้ เพี้ยโดนต่อยซะแว่นแตกเลย ขอตบปากเน่าๆนั่นหน่อยเถอะ แต่เด็ดกว่านางเอกจริงนะคนเนี้ย นี่แกกล้าตบหน้าฉันงั้นเหรอ พวกแกมัวทำอะไรอยู่ฆ่านางนี่ซะ ทำให้นายน้อยซุนโกรธงั้นเหรอรนหาที่ตาย ที่ที่ที่ ใช้แค่ ดีดนิ้วนะเนี่ย คือหักคอที่ตบปีด เอ่อเดี่ยงหมดแล้วจ้า แกแกเป็นใครฉันคือทายาทตระกูลซุน ที่นี่คือสถานที่ของตระกูลซุนของฉันนะเว้ย แค่ตระกูลซุนไม่มีค่าให้พูดถึงหรอก เธอเป็นใครกัน สุขสันต์วันเกิดค่ะคุณหญิงเอ๊ะ เธอรู้จักฉันด้วยเหรอ ตัวเองที่เฮ้ยนั่นพวกเธอดูตรงนั้นสิ นี่พระเอกเล่นเพลงเฮ้ยยังหล่อยังหล่อ ว้าวว้าว หล่อมาก ลินลินฟัง จบตอนแล้วนะครับ อ่านผิดติดขัดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับผม